แล้ววันนี้เรามาดูปั๊มน้ำไม่ทำงานนะครับ นี่ครับเรามาเช็ค
เปิดปั๊มน้ำ
มาเช็คตัวนี้ก่อนนะครับ เปิดวาล์วนะครับ นี่ครับ มันจะติดกันอย่างนี้นะครับ มันจะไม่ดีดออกครับ สังเกตอยู่หน้าสัมผัสมันนะครับ
ปั๊มที่ห้องสายยางครับ เดี๋ยวก่อน พอแล้ว
หน้าสัมผัสมันจะมีอะไรดำๆอยู่นะครับ เราดูครับนี่ครับหน้าสัมผัสตรงนี้ ตัวนี้นะครับ เป็นพวกมดพวกอะไรเข้ามาอยู่ เอาไขควงอะไรกรีดออกก็ได้ครับ
เดี๋ยว
นี่ครับ เสร็จแล้วเราก็ลองกดดูอีกครั้งหนึ่งครับ ปล่อยครับ
เปิดมึงบ่
เปิดไหมครับ นี่ครับ เอาไขควงหรือเราปิดไฟแล้วกระดาษทรายขัดก็ได้ครับ นี่ครับ ตัวนี้เลยครับ นี่ครับ ปั๊มน้ำแบบนี้นะครับ สำหรับรดต้นไม้รดอะไรครับ อ่ะ เปิดดู
เปิดเบิ่งดู ครับ
มันจะทำงานแบบติดต่อ ติดต่อ ถ้าแรงดันมันได้
เปิดไว้อยู่
นี่นะครับ นี่ก็ทำงานปกตินะครับ ครับ วันนี้มีแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ